สวัสดีค่ะ กิ๊กจากคริสตัล คอนกรีตนะคะ วันนี้กิ๊กอยู่ที่หน้างานเทิดราชันสีกันค่ะ วันนี้นะคะลูกค้ามีเทคอนกรีตนะคะ ของโครงสร้างโชว์รูมรถยนต์นะคะ วันนี้นะคะลูกค้าเลือกใช้เป็นคอนกรีตยี่ห้อ V คอนกรีตค่ะ strength สามสองศูนย์ คิว slump pump นะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยค่ะ หน้างานตรงนี้นะคะเป็นหน้างานของลูกค้าคุณปาค่ะ ไม่ใช่หน้างานใหม่นะคะ แต่เป็นหน้างานเก่าที่ลูกค้านะคะ ได้เทคอนกรีตกับเรามาอย่างต่อเนื่องค่ะ เป็นโครงการสร้างโชว์รูมรถยนต์นะคะ และลูกค้านะคะ วันนี้เทรวดเดียวถึง เก้าสิบห้า คิวค่ะ ปริมาณทั้งหมดทั้งโครงการนะคะ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย คิวเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศหน้างานกันดีกว่าค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับหน้างานที่กิ๊กพามาชมกันวันนี้นะคะ และสำหรับเพื่อนๆ หรือลูกค้าคนไหนนะคะ ที่อยากให้กิ๊กเข้าไปเยี่ยมชมบรรยากาศหน้างานแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อกิ๊กนะคะ มาได้ที่ Inbox Page นะคะ หรือ Line Official หรือจะโทรหากิ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง สี่เจ็ดสอง เก้าแปดศูนย์เจ็ด นะคะ และอีกเบอร์นะคะเป็นเบอร์ ศูนย์หกห้า เก้าสามศูนย์ เก้าแปดศูนย์เจ็ด นะคะ กิ๊กยินดีเข้าไปถ่ายทำบรรยากาศหน้างานแบบนี้ให้เลยนะคะและสำหรับเพื่อนๆนะคะที่มีคำถามหรือว่าข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กิ๊กด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ